อันหนึ่งใบนี่เขาบอกว่าไม่กล้าขึ้นเอ้ยไบร์ทถือไม่ได้แต่เราถือเองนะคะไม่อยากให้ไบร์ททำงานหนักอ่ะเพราะว่า
อ่า
gift voucher นี้มันหนักตั้ง สองหมื่น บาทนะคะ
โอ้โห
area เราแบบว่าชอบอยู่แล้วด้วยกับไบร์ทนะคะเสียงกรี๊ดตลอดตลอดเลยทีเดียวเอาล่ะตอนนี้นะคะใครที่บอกว่าชื่นชมนะคะอยากจะเห็นผลงานของคุณไบร์ทมีให้ติดตามบ้างไหม
ก็ตอนนี้ อ่ามีละครเวที
ไบร์ทจะเขินอะไรไบร์ทจะเขินอะไรไบร์ทออกมาข้างหน้า
อ๋อ ก็มีละคร
เฮ้ยเยอะไป
ไม่ใช่เหรอ
ขึ้นมา
โอเคโอเค
แหมไปเล่นตลกไหมเดี๋ยวตั้งคณะให้
ครับผม
ค่ะ
ก็ อ่าละครเวทีต้นปีครับผมละครเวทีอ่าสุนทราภรณ์ฮะ
อืม
เหมาะกับทุกวัยแน่นอน หลายคนอาจจะคิดว่าเหมาะกับผู้สูงอายุหรือว่า สมัยก่อนเขาฟังกันอะไรอย่างนี้แต่ว่า มาตอนนี้ครับผมละครเวทีนี้จะแบบปรับให้เข้ากับยุคสมัยในตอนนี้
และต้องร้องเพลงด้วยไหมคะ
อ่า ร้องเพลงด้วย
เป็นแนวสุนทราภรณ์เลย
แนวสุนทราภรณ์แต่ว่า
สักท่อนได้ไหม
โอ้โห
อ่าไหนใครอยากฟังปรบมือ
พออย่างนี้แล้วกรี๊ดกันเชียวดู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 
เนอะเนอะเนอะ วันนี้เราพวกเดียวกันเนาะโอเคปะโอเคนะอ่าขอเสียงปรบมือแล้วค่ะไบร์ทค่ะ ท่อนหนึ่งได้ไหมอ่ะได้
โอเค
สั้นๆนะไบร์ทอย่ายาวนะ
เพลงอะไรกัน พรหมลิขิตอีกแล้ว
ที่เรามาเจอกันใช่ไหม
โอเคโอเค
อ๋อไม่ใช่
เพลงนี้นะครับผม
แหมสักนิดนึงก็ไม่ได้เนาะ
มอบให้กับทุกคนเลยนะฮะ
ค่ะวิเพราะ
แอปเสียงหล่อนะฮะ
เพราะมากเอายังไม่ได้ร้อง
ยังครับ โอเค พรหมทำไมวะ
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาไกลกับเธอ
โอ้โห
ประมาณนี้ฮะ
เสียงนุ่มมาก
อืม
นุ่มไหมนุ่มไหม
ไปดูจริงนุ่มกว่านี้อีกอ่า
อันนี้แค่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะคะถ้าอยากดูเต็มๆวันไหนคะเมื่อไหร่
ใช่ ก็ต้นปีครับผมเดี๋ยว อ่าปลายๆนี้จะเริ่มซ้อมกันแล้วเดี๋ยวรออ่าแถลงข่าวอีกทีนึงครับผม
อือฮึ โอเคก็คอยติดตามชมผลงานนะคะว่าไบร์ท เอ เอฟ นี้เขาจะสร้างสีสันอะไรให้กับวงการแล้วก็ให้แฟนคลับเขาตื่นตาตื่นใจกันบ้างวันนี้มีอะไรจะฝากไหม
ครับผม ก็ ฝากขอบคุณแล้วกันนะครับที่อุตส่าห์เดินทางมาแสนไกลนะครับถึงเมกะบางนานะ
หันด้านนู้นนิดนึง
อ่า
ฝากอะไรสักนิดนึงด้านนี้ด้านนี้
น้องเขาหลบเลย
อ่ะฝากด้านนี้นิดนึง
อ่าครับผมก็ขอบคุณ
ค่ะ
พี่ๆทีมงานด้วยนะฮะแต่ทางสปาชานะครับที่อ่ามาจัดบูธวันนี้นะครับผมแล้วก็ อ่าคอยชื่นชมนะฮะตอนร้องเพลงไม่รู้ชื่นชมหรือเปล่านะ
ค่ะ ชื่นชมชื่นชมดูสายตายิ้มตลอดเลย
อ่าโอเคครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ให้กำลังใจกันตลอดเลยนะฮะผมก็เจอกันครั้งหน้า
ค่ะ ค่ะ
รับรองได้ฟังเพลงใหม่แน่นอนครับผม
อืมนะคะยิ้มหวานๆให้ผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะ นั่นแหละใจจะละลาย โอเคโอเคขอเสียงปรบมือให้กับคุณไบร์ท เอ เอฟ เก้า ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักตลอดเวลาขอบคุณด้วยนะคะและตอนนี้แฟนคลับนะคะที่บอกว่าอยากจะถ่ายรูปกับคุณไบร์ทก็เรียนเชิญละกัน
ครับ